คำสอนพระพุทธเจ้าทางสายกลางในการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าชีวิตที่ดีไม่ใช่การหาความสุขสุดโต่ง และไม่ใช่การทรมานตนสุดขั้ว แต่คือการเดินบนทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางหมายถึง การใช้ชีวิตอย่างพอดี รู้จักประมาณ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เช่น การกินไม่ปล่อยตัวให้กินจนเกินขอบเขต และไม่อดจนร่างกายอ่อนแรง การทำงาน ขยันเพียรพยายาม แต่ไม่หักโหมจนเสียสุขภาพและครอบครัว การใช้ทรัพย์ ใช้อย่างมีเหตุผล ไม่ฟุ่มเฟือย แต่ก็ไม่ตระหนี่เกินไป หัวใจของทางสายกลางคือ การใช้ปัญญากำกับชีวิต เมื่อมีสติรู้เท่าทันใจตนเอง เราจะเห็นชัดว่า อะไรพอดี อะไรเกินไป และอะไรขาดไป พระพุทธองค์สอนว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ความพอดี ถ้าเรามีชีวิตที่สมดุล ไม่ปล่อยให้กิเลสพาไปสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง ใจก็จะสงบ ไม่ว้าวุ่น ไม่ฟุ้งซ่าน และพร้อมที่จะก้าวสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม